Ford Raptor F150 อเมริการถคันนี้นะครับ เหมือนเอารถสปอร์ตนะครับ มาจับมาใส่รถกระบะรอบจัดนะครับ ตัว 20Z นะครับนี่เราใช้เครื่อง OBD นะครับ ในการ setting พวกระบบไฟฟ้า ตัวนี้เดิมๆกับรถนะครับมาลายซ้ายด้วยเป็นไง Ford Raptor F150 อเมริกานะครับ วันนี้ดีใจมากเพื่อนบ้านจากสปปลาว ให้ความไว้วางใจเรา B&N Racing นะครับ มาดูแลเรื่องเบรกให้นะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง V8 นะครับ แล้วก็แรงม้านะครับ 758 แรงม้า ฟังไม่ผิดนะครับ 758 แรงม้า มาอยู่ในรถคันนี้นะครับ เหมือนเอารถสปอร์ตนะครับ มาจับมาใส่รถกระบะ ซึ่งล้อนะครับจะเป็นล้อขอบ 20 ซึ่งมีขนาด ใหญ่นะครับ น้ำหนักเยอะ ก็ พอเวลาเบรกเดิมครับ มันจะถลายหน่อย ด้วยแรงม้าด้วยแรงบิดที่มันสูงรอบจัดนะครับ B&N Racing เรารังสรรค์ให้จัดให้ครับเป็นตัว 20Z นะครับนี่จาน 410 มิลนะครับโอ้ยเต็ม ครับสีดำลายจานไทยสารเช่นเคยนะครับ แล้วมาดูด้านหลังดูด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นตัว 20Z เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเป็นตัว 4 pot นะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติ เพราะว่าเราใช้เครื่อง OBD นะครับ ในการ setting พวกระบบไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็ การไล่น้ำมันเบรกเราใช้ OBD ในการ setting น้ำมันเบรกนะครับ คันนี้เพิ่มเติมครับ สำหรับคนที่แบบอยากจะซื้อ F150 ตัวอเมริกานะ เขาให้มาดีมากดูโช้ค 4 ต้นนะครับ เป็นของ Fox 4 ต้นเลย ใหญ่ยาว ดูดิ บึกบึน เซ็ตช่วงล่างมาดีครับ ตัวนี้เดิมๆกับรถนะครับ มาดูภายในกัน ตัวนี้ภายในนะครับ โอ้โห ดูดิพวงมาลัยซ้ายด้วยเป็นไง นี่ ชุดนี้นะครับ ติดตั้งไล่ระบบน้ำมันเบรกนะครับ ทั้งหน้าหลังแล้วก็ set up เบรกมือไฟฟ้านะครับ ด้วยเครื่อง OBD นะครับ คอมพิวเตอร์ในการ calibrate ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะลืมไปลืมบอกราคาชุดนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 210,000 บาทนะครับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะส่งงานลูกค้าแล้วนะครับอ่ะพร้อมแล้วไปส่งงานกัน